ปิดท้ายกันด้วยข่าวลือที่มีสื่อดังจากฮอลลีวูดหลายที่นะคะ ที่จะรายงานไว้ตรงกัน โดยตามรายงานค่ะระบุว่า Lady Gaga วัย 38 ปีจะมาปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์ Wednesday Season 2 ที่จะฉายทาง Netflix ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าเธอจะมารับบทเป็นใครในเรื่องจะเล่นเยอะเล่นน้อยแค่ไหนในซีซั่นนี้นะคะ โดยที่ซีรีส์ Wednesday ค่ะกำลังอยู่ในระหว่างถ่ายทำที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ ซึ่งการถ่ายทำเนี้ยต้องถูกเลื่อนไปนานกว่า 7 เดือน เนื่องจากการประท้วงเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและค่าแรงของกลุ่มคนเบื้องหลังค่ะ ส่วนกำหนดฉายนะคะ ตอนนี้วางไว้คร่าวๆว่าจะเป็นปีหน้า 2025 ค่ะ
พี่ต่อได้ดูไหมฮะ
อืม
Wednesday อันเนี้ย อันเจน่าออติก้าเนี่ย
ดูครับดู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 ครับดูครับดูครับ
ชอบไหมฮะ
ดีนะดีนะเออ
นะผมก็ว่าสนุกมากเลยอ่ะมันแบบว่ามันไปอย่างอื่นบ้างอ่ะ
เออสนุก
เพลิน
มีเรื่องสืบสวนสอบสวน
มันเก๋ดีมันเก๋ดีมันเก๋ดี
ๆ
ไม่
เออ
แต่ตกใจ
<chuckles>
พ่อมันนิดหน่อยตกใจพ่อมันนิดหน่อยแม่โอเคแต่พ่อมันผมตกใจนิดหน่อย
<laughs>
เราจำราอูจูเลียถูกไหมฮะเราจำราอูจูเลีย
เออ ใช่ๆที่ดูดีดูดีหน่อยนะอา
มันเท่ๆหน่อย โห
อันนี้ไม่เลย
ตามการ์ตูน <laughs> ตามการ์ตูนไป แม่มันโอเคแม่โอเคแม่เป็นไอ้ที่เล่นกับโรเบิร์ตโรดริเกซบ่อยๆนั่นแหละ
<laughs> เอ่ออือฮึ
อ่ะ เท่านี้รอดูนะฮะรอดูเดี๋ยวนานมากเลยนะ Wednesday ซีซั่น 2เนี่ยไม่มาสักทีนะ
อืม